สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องแก้มสุภิสราแชมป์ไมค์หมดหนี้103 สมัยสำหรับคลิปนี้มี2อัปเดตที่เกี่ยวข้องกับน้องแก้มมาส่งต่อให้กับ FC แฟนคลับพ่อๆแม่ๆที่รักน้องได้รับทราบอัปเดตแรกเหมือนจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ทางกลุ่ม FC น้องแก้มสุภิสรามีโพสต์ข้อความที่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับที่รอข่าวดีนี้อยู่มีข้อความดังนี้นะครับขณะนี้ข่าวดีที่เรารอคอยคือลูกกำลังทำเพลงของตัวเองอยู่ไม่มีอะไรที่จะเป็นข่าวดีมากกว่านี้อีกแล้วถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นข่าวดีจริงๆเลยละครับวันนี้ที่รอคอยกำลังจะมาถึงแล้วดีใจด้วยนะครับและอัปเดตที่2เป็นความน่ารักของ FC ตัวน้อยที่ได้พบกับน้องแก้มโดยบังเอิญทั้งแฟนคลับน้องแก้มมีโพสต์ไว้ดังนี้ไปเดินเล่นไม่คิดว่าจะเจอแฟนคลับตัวน้อยดีใจจังมีคนรู้จักแก้มด้วยพร้อมภาพความน่ารักของสามสาวมาให้ชมด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแก้มพอให้หายคิดถึงในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องแก้มสุภิสราไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแก้มคุณธนดลและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ